สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานะครับเรียนรู้เรื่องของ lambda function นะครับ แล้วก็ user-defined function นะครับ ซึ่งนะครับเราจะเน้น 2 ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราเคยเรียนเรื่องของ built-in function ไปแล้วนะครับ lambda function ก็คือเป็น anonymous function นะครับที่เราสร้างไว้นะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัวแปรไว้ก่อนนะครับ และเราก็นะครับเราสามารถที่จะใช้ตัวแปรนะครับ ส่ง argument เข้าไปแล้วก็ประมวลผลนะครับ แล้วก็ได้คำตอบออกมานะครับ ซึ่งวิธีการเขียนเดี๋ยวจะมาเรียนรู้กันนะครับสองก็คือเรื่องของ user-defined function นะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะไปเก็บกลุ่มของคำสั่งนะครับ เพื่อที่จะประมวลผลนะครับ เฉพาะแล้วก็เสร็จแล้วก็เก็บค่าไว้หรือส่งค่ากลับขึ้นมาเพื่อที่จะประมวลผลต่อนะครับเราไปที่ lambda function กันก่อนดีกว่านะครับ ผมมีเตรียมฟังก์ชันไว้นะครับ สมการคณิตศาสตร์ไว้ 3 ตัวนะครับ ก็คือการแปลงนะครับจากองศาเซลเซียสนะครับไปเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ ก็คือเป็นสูตรตามนี้นะครับ ก็คือฟาเรนไฮต์ได้มาจากนะครับ c คูณ9ส่วน5บวก32นะครับ แล้วก็นะครับสมการที่ 2 ก็คือ pi r กำลัง 2 ก็คือเป็นการหาเส้นรอบวงนะครับ สมการที่ 3 ก็คือเป็นการหาระยะทางระหว่างจุด 2 จุด ก็คือเรามีจุด x 1 y 1นะครับ x 2 y 2นะครับ เมื่อเราเอามาเข้าสมการนี้นะครับ เราก็จะได้ distance ก็คือระยะทางนะครับ เดี๋ยวกำหนดข้อที่ 3 ก่อนแล้วกันเอา <coughs> ระยะนะครับระหว่างประมาณ 2 x 1 y 1เท่ากับ 2 2 x 2 y 2ก็ 10 กับ 6 แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูว่าระยะจากตรงนี้นะครับถึงตรงนี้ระยะเท่าไหร่นะครับ นั่นเองก็คือโจทย์ข้อที่ 3 ของเรานะครับโอเค ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ lambda นะครับ ก็ขออนุญาตเขียนชื่อฟังก์ชันง่ายๆเลยแล้วกันก็คือ c to f นะครับ Celsius to Fahrenheit นะครับ เท่ากับนะครับ lambda เราก็เขียน lambda นะครับ lambda lambda นะครับ จากนั้นหลังจากนะครับคำสั่ง lambda เราก็ใส่นะครับตัว argument ที่จะรับนะครับก็คือเก็บ c แล้วกันนะครับ ส่ง c user ส่ง c เข้ามานะครับหลังจากนั้นเราก็ตามด้วยเครื่องหมาย colon นะครับ หลัง colon ก็คือเป็นการประมวลผลแล้วก็ return ค่ากลับไป ส่งค่ากลับไปนะครับ ดังนั้นผมก็จะใช้นะครับ c คูณด้วย 9 หารด้วย 5 นะครับ บวกด้วย 32 เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็คือเป็น lambda function นะครับดังนั้นเวลาเราเรียกใช้เราก็นะครับ print นะครับ c2f test นะครับ test function นี้นะครับ ก็จากนั้นเราก็เรียก c2f เลยนะครับ แล้วก็ส่งค่า c เข้าไป สมมติตอนนี้อุณหภูมิ 14 องศา <coughs> เราก็ส่ง 14 เข้าไปนะครับ 14 ก็จะถูกส่งมาที่ c จากนั้น c ก็จะถูกเอาไปประมวลผล ประมวลผลแล้วมันก็จะ return ค่ากลับไปนะครับ เพื่อที่จะเป็นคำตอบให้เรานะครับลองดู lambda ตัวที่ 2 ก็คือ a area of circle เท่ากับ lambda เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในการหา area นะครับ เราก็ส่งแค่ตัว r เข้ามาก็คือ radius รัศมีนั่นเองนะครับ เราก็เอามาคำนวณนะครับ แน่นอนนะครับ ในกรณีต้องการค่า pi นะครับ เราก็ import pi เข้ามาก่อนนะครับ from math import star นะครับ เอามาหมดนะครับ ก็จากนั้นเราได้รัศมีมาแล้วนะครับ user ส่งรัศมีเข้ามานะครับ ถูกส่งเข้ามากลายเป็นตัวแปร r นะครับ จากนั้นเราก็ pi คูณด้วยนะครับ r ยกกำลังสองจากนั้นนะครับลอง area test นะครับ test area ดูบ้างนะครับ ก็ area of circle ก็สมมติใส่รัศมีไป 5 นะครับ ระบบก็จะเอาไปประมวลผลนะครับ โดย 5 ตัวนี้นะครับ 5 ตัวนี้จะถูกส่งเข้ามาเป็นตัว r นะครับ จากนั้น r ก็จะถูกเอาไปคำนวณนะครับ ตามสมการข้างหลังนี้นะครับ แล้วก็ส่งค่ากลับคืนมา แล้วก็ print แสดงผลออกมานะครับลองเปลี่ยนเป็น radius เท่ากับ 7 ดูสินะครับ ก็เป็น 153 นั่นเองนะครับมาดูที่ตัวที่ 3 นะครับ ก็ระยะระหว่าง 2 จุดนี้นะครับ อันนี้คือ x 1เท่ากับ 2 นะครับ y 1เท่ากับ 2 อันนี้คือ x 2 y 2นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะลองแทนค่าจากตรงนี้ดูนะครับ แน่นอนนะครับตรงนี้นะครับ ค่าที่จะต้องส่งเข้ามาก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ ก็คือข้อนี้ distance แล้วกัน เท่ากับ lambda นะครับ ส่ง x 1 y 1 x 2 y 2มานะครับ แล้วก็คั่นด้วยเครื่องหมายโคลอน แล้วเอา x 1 y 1 x 2 y 2ไปประมวลผล โดยแน่นอนนะครับ เราก็ใช้ฟังก์ชันชื่อว่า square root แน่นอนนะครับ ครอบเลย sqrt แล้วเปิดเลยข้างในนี้ก็ เอา x 1ลบ x 2นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ แล้วก็บวกนะครับ y 1ลบ y 2ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับอ่ะลองรันดูซินะครับโอเคนะครับก็ distance นะครับ test นะครับ เราก็ใส่นะครับชื่อ lambda function นะครับ ทีนี้เราต้องใส่ทั้งหมด 4 ค่าเลยนะครับ x 1 y 1นะครับ ก็ดู x 1 y 1 2 2นะครับ 2 2นะครับ จากนั้นก็ถัดมาก็ x 2 y 2ก็ 16 นะครับ 10 แล้วก็ 6 นะครับ ระยะทางนะครับ ระหว่างจุด 22 ถึง 16 นะครับ ในแกน x y ระยะทางก็คือ 8.9 นั่นเองนะครับนี้ก็คือเป็น lambda function นะครับ การเขียนก็จะช่วยให้ย่นระยะเวลานะครับ แล้วนะครับโค้ดก็สั้นด้วยนะครับแบบที่ 2 ก็คือ user defined function นะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มนะครับส่วนของโค้ดเข้ามาสำหรับ user defined function เราจะขึ้นต้นฟังก์ชันด้วยคำว่า def นะครับ ก็คือ definition นั่นเองนะครับ หรือในภาษา Java ก็จะถนัดใช้ method นะครับ แล้วก็ในภาษา C ก็อาจจะเป็นฟังก์ชันนะครับ Python ขึ้นต้นด้วย def เนี่ยความหมายเดียวกัน ก็ C2F เหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้นะครับตั้งชื่อ C2F2 แล้วกันนะครับ เป็นฟังก์ชันนะครับ ชื่อ C2F นะครับ และตรงนี้นะครับก็เราจะต้องส่งค่าเข้ามานั่นก็คือค่า c นะครับ ในการทำนะครับ user defined function ก็จะมีข้อดีแตกต่างกันก็คือถ้าเกิดว่าเรา user ไม่ส่งค่าอะไรเข้ามาเลย เราอาจจะตั้งค่า default ได้นะครับ อย่างเช่นเท่ากับ 1 เป็นต้นนะครับ ก็คือถ้าเกิด user ไม่ส่งมาก็มันจะกลายเป็น 1 อัตโนมัตินะครับโอเค ตามด้วยเครื่องหมายโคลอน <coughs> แล้วนะครับเราก็เยื้องเข้ามานะครับ อยู่ภายใต้ฟังก์ชัน c2f2 นะครับ จากนั้นเราก็เอาค่า c มาคำนวณนะครับ ก็ใช้นะครับสมการเดิมเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ก็ return return ก็คือเป็นการโยนค่ากลับไปนะครับก็คำนวณแล้วก็ส่งค่ากลับไปประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือฟังก์ชัน area นะครับ def area 2 แล้วกันนะครับ ส่งค่า r เข้ามานะครับ อันนี้ก็คือบังคับนะครับ ไม่มีค่า default นะครับ ต้องส่งค่า r เข้ามา ถ้าไม่ส่งตัวเลขเข้ามามันจะเกิด error ขึ้นนะครับ ก็ <coughs> import นะครับ ค่า math เข้ามาก่อนนะครับ from math นะครับ import star นะครับ เราก็จะได้ pi เข้ามาใช้นะครับ ก็เราอาจจะ radius เท่ากับ pi คูณด้วยนะครับ r ยกกำลัง2นะครับ pi r ยกกำลัง2จากนั้นก็ return r นะครับ สมมุติเรามีเกิดการคำนวณผิดพลาดนะครับ เราอาจจะตั้งค่า default ไว้ก็ได้นะครับ <coughs> อย่างเช่น radius เท่ากับ none นะครับ ก็คือเป็นค่า none ก่อนนะครับ แล้วก็เราก็คำนวณนะครับ คำนวณเสร็จก็ return ค่ากลับไปนะครับ แล้วก็นะครับ สมมติโปรแกรมมันทำงานแบบ user ส่งค่าแปลกมาคำนวณผิดพลาดจริงๆนะครับ เราก็อาจจะจับ error ไว้ด้วยนะครับ ก็จะได้เรียนรู้เรื่อง try catch นะครับ อันนี้ก็คือจับนะครับ สมมติ user กรอกมาแล้วมันเกิดประมวลผลผิดพลาดนะครับ ก็ให้นะครับเป็นค่า default ก็คือ none ยังคงเดิมนะครับ สมมติตรงนี้คำนวณพลาดนะครับ มันก็จะผ่านไปแล้ว return ค่า none กลับคืนไปนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับ user define function ตัวที่ 3 นะครับ ก็ def นะครับ distance 2 นะครับ x 1ส่ง x 1 y 1ส่ง x 2 y 2เข้ามานะครับ จากนั้นก็คำนวณตามสมการนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ square root นะครับ d เท่ากับแบบนี้นะครับ ก็จากนั้นก็ return ค่า d ออกไปนะครับลองใช้กันดูดีกว่านะครับ ทั้ง 3 ฟังก์ชันนี้นะครับ ลองเช็คดูก่อนว่า error ไหมไม่ error เราก็เอามาใช้นะครับ ก็ print c to f นะครับ Celsius to Fahrenheit นะครับ ผมก็เรียก c to f 2นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ 2 ของเรา จากนั้นส่งนะครับเข้าไปก็คือ pass argument เข้าไปก็คือเลข 14 14 ก็จะถูกส่งเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะคำนวณนะครับได้ 57.2 อันเดียวกัน แต่นะครับ อันนี้ก็คือสมมติ user ไม่ได้กรอกอะไรนะครับ ไม่ได้ส่ง argument เข้าไป แน่นอนนะครับ ค่า c จะถูกตั้งเป็น 1 โดย default นะครับ เป็นค่าอัตโนมัตินะครับ 33.8 นะครับถ้า 1 องศานะครับก็ 33.8 ของฟาเรนไฮต์นั่นเองนะครับ กรณีที่2นะครับก็ เป็นหา area นะครับของวงกลมนะครับก็ฟังก์ชันชื่อ area 2นะครับ จากนั้นนะครับอันนี้ต้องการรัศมีนะครับสมมติส่งรัศมีเข้าไป 5นะครับก็มีค่าเท่ากับ 78 แต่ในกรณีบางกรณีนะครับก็ user ก็แปลกนะครับกรอก ABC เข้าไปนะครับ มันก็แน่นอนจะคำนวณไม่ได้นะครับพอคำนวณไม่ได้มันก็จะ เกิด error ขึ้นตรงนี้นะครับมันก็จะหลุดออกมาแล้วมันก็จะ return ค่า radius ซึ่งเป็นค่า default แล้วก็เอาไป ใช้ในการเช็คนะครับอื่นๆอย่างเช่นสมมุติ user กรอกผิดเราอาจจะนะครับ เอาไว้แจ้ง user ว่าให้กรอกเป็นตัวเลขเท่านั้นนะเป็นต้นนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตกรอกให้ถูกเลยแล้วกันนะครับรัศมี2ตัวที่ 3 ก็คือdistance 2นะครับเป็น นะครับฟังก์ชันที่ 2 ต้องการ x 1 y 1 x 2 y 2อ่ะก็มาดูตามนี้นะครับ x 1 y 1นะครับ2 2 2 2นะครับ x 2 y 2ก็ 10 แล้วก็ 6นะครับ ลองรันดูนะครับก็ระยะทางก็ 8.9 นะครับอันนี้ก็คือเป็นการเขียนนะครับการใช้ฟังก์ชันทั้ง 2 แบบก็คือเป็นทั้ง user อันนี้เป็น user defined function นะครับ <coughs> คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ เราเขียน นะครับฟังก์ชันเองนะครับ2เป็น anonymous function นะครับก็คือ lambda นั่นเองนะครับก็เขียนแบบนี้นะครับ ระหว่าง lambda กับ user defined function นะครับก็ หวังว่านะครับจะเอาไปใช้ประโยชน์สำหรับสร้างฟังก์ชันนะครับเพื่อที่จะกรุ๊ปคำสั่งต่างๆนะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันคำนวณแล้วก็ส่งค่ากลับนะครับหรือนะครับในบางกรณีคำนวณเสร็จอาจจะไม่ต้องส่งค่ากลับก็ได้ไม่ต้องมี return แบบนี้ก็ได้นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็ น่าจะครบถ้วนนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ